สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เขยหล่าก็สิพาลง ไปฮ้านพี่น้องย่างไปทางทางเลย ไปเบิ่งความสว่าง อยู่กับฮ้านพี่น้อง แต่ว่าอยู่ถนนหนทางนี้ มืดมัวขนาดเลย อาศัยจาก อาศัยไฟจากโทรศัพท์เลยนี่พี่น้อง มืดมืด ไปเบิ่งดูน้องไก่ สิมานอนนำแม่ใหญ่กับป้าเอื้อยเพิ่น หรือว่าลักเมือแล้วก็บ่จักเนาะ ไปเบิ่งก่อนพี่น้องสินอนได้บ่ แม่แม่น้องแคทสิไปทำงานอยู่ไทยมื้ออื่น ก็เลย อยากให้ลูกชายนอนนำป้าเอื้อย เพราะว่ามันติดป้าเอื้อย คันนอนได้ก็สิให้นอนนำป้าเอื้อยกับป้าดำ ฮอดฮ้านแล้วพี่น้อง โอ้ หุ่งเติบมีไฟโซลาร์เซลล์หน่อยหนึ่ง มาเจอด่านทหารเลย แม่บ่ขี่รถหลบไปหลบมาอยู่นะ
เออแม่เอานมมาส่ง
อืม ไฟโซลาร์เซลล์พี่น้อง แม่เอานมมาส่งพุ หลานข้อยหลับแล้ว
รับเรียบร้อยแล้ว
ปัญหาแต่ตื่นมายันบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะบ่ป้า
เออ
<laughs>
มันหาแต่ตัวนั่นแหละ
เอ้ยที่นอนมันก็คักขนาด จักแลจักว่าแม่นอนบ่หลับก็บ่จักแหละ อ๋อ
โอ้ยรับโคตรแม่มัน
ฮ้วย นะ สิมาเอาลูกเมือแหละนอนบ่หลับ
เฮ้อ
คือละว่าฉันจะแม่บ่รับ
<laughs>
โอ้ยไปดมดอกผีก็ยังได้สิบเก้ามื้อโอ้โห เอาทาปูให้ ป้าก็จะพ่อก็ทา
อืม หุ่งเติบเนาะ
มาส่งวิกให้ยันทำใจยากเป็นวัด
ส่งหยังนะ
ส่งวิก
อืม งวดนี้กะว่าสิไปจักมื้อ
ฟังเบิ่งอยู่ดีมีแฮง
อืมกะว่าเฮิงบ่จั่งสิหมด
ห่วย
เป็นเดือนบ่
บ่ฮอดเดือนดอก หากพริกสวนหนึ่งท่านได้เขาจักดี
ปะ อืม ก็เราว่าเป็นเดือน
ฮอดเดือนดอก
ประมาณจักซาวมื้อเนาะ
เออยังเฮิงก็เศร้ามื้อนั่นแหละเศร้ากว่ามื้อ
อืม ซาวกว่ามื้อก็เฮิงเติบคือว่าหั้นแหละ เพื่อจะได้มา บ้านเก่านะบ่บ้านอันเก่านะ
บ้านอันเก่าเจ้าใกล้กันนั่นแหละ
อืม เออ
เขาเอาคนไปเสริมซื่อๆนะบักพริก
สิพากันไปจักคน
ไปสามลูกพ่อบ้านกลมกับลูกพ่อบ้านมี มีเหยิน
เออ อันเรื่อยนั่นนะ
นักสอนเลย
อืม เอาตอนนั้นก็ไปเฮ็ดนำกันเด้เนาะ
เอื้อยเอื้อยมันอยู่กรุงเทพ
เอ
อืม
อย่านแต่หายรอบเด้อ
นั่นแหละ ให้รอบเลิกเจ้าเอื้อยว่าก็โทรให้แม่มันมาเอา <laughs>
จะแล้วเมื่อมาเห็นป้า
โอ้ยแต่ขึ้นมาเห็นป่ายังผืนแต่ลูก
นั่นแหละยังวะ ย่านบางทีมันหูเมื่อมันเห็นป้ามันบ่หายก็มี
เนาะใครอยู่กันนั่นน่ะ
อืม หากถ้าอยู่เที่ยงนะหูเมื่อมาเลยหายเราได้
เออ
โยมโยมมาหายไม่ใหญ่นะ
อืม คันบ่ให้ก็บัด บัดถ้าป้าขึ้นนอนห้องแอร์ก็พู้นแหละนำกันขึ้นไปนอนอยู่เทิงพู้นแหละ <laughs> นอนห้องแอร์อยู่เทิง
สวัสดียามค่ำคืนนะคะพี่น้อง
ทางนี้เปิดดอกหนึ่งพี่น้องกับเปิดทางในอีกดอกหนึ่ง เพื่อความสว่างทางในนี่ หลอดน้อยเราบ่ได้ใช้เลยบัดนี้
หากระไดแผ่นเดียวนี่
เพราะว่าไฟมีนะ หลอดน้อยก็บ่ได้ใช้ ยังสิติดอยู่พี่น้องอัน
เนาะ
โซลาร์เซลล์นี่เนาะ
บ่ต้องเห็ดเทียงเนาะ มือนะ บ่แล้วว่าพื้นว่าฉันได้สำนี่นะ
คือไปเรื่องมืออื่น
บ่ต้องเห็ดเทียง
บ่แม่นในยามนี้ ยามฝนมันก็อยู่บ่ได้แหละ
เฮาก็เอาอันน่ะโกบเด้
เอาหยัง
เอาผ้ายางใส่ทั้งเทิง ถ้ามันฟ้าก็เอาผ้ายางอ้อม
กบละ กบลังน่ะบ่
เออ งำเลยแหละ
คันบ่โกบบ่ได้ดอกบัดยามฝนนี่เนาะ
มันหัว
บ่อย่ามันดอกแหละ <laughs> รั่วอยู่แล้วอันรั่วน่ะ
แล้วมันก็สิหัวเพราะ
บ่คันเอากระตังหัวมันก็สิบ่ได้
อืมเฮาก็ยามพ้นมาเฮาก็เอาผ้ายางขึ้นปัวไว้
แม่นแล้วเอาผ้าตั้งโกบไว้ อย่ามันรั่วอย่ามัน มันสิหมุนไว
เออ
สบายดีเด้อพี่น้องโอ้ยอยู่ในมุ้งพี่น้องไอ้บาทนี่ คันเอาผ้าขึ้นแล้วพัดบ่มีลม คันนอนสองคนกับหลานสาวน่ะบ่เอาขึ้น มันจะมันเป่าล้างนอก
บ่พัดลมลงมาเฮ้ย
มันลงมาแบบบ่มีหมองตะ
อยาก พี่ได้ตั้งอยู่นอกพี้ ฮ้อนได้มื้อนี้
มันล่มอยู่ได้
บ่มันก็ล่มอยู่
ย้านหลานน้อยแล้วมันสิฮ้อน
ย่านแต่
ย่านแต่ป้าเอื้อยและขับหลาน
นอนขวางบ่
ย่านแต่หนูนี่ทับหลาย
เอ้าโกย
ละ
ป้าเอื้อยพันนอนยับขึ้นหลานพันนอนยับลง
เออ สลับกันนอน
เออ
มันนอนน่ะมันบ่ได้คุ้งได้บัดบัดแล้วนั่นหัวมันชุบเข้าพุ่นแหละ บัด
หมอนอนยับลงจะได้นอน
บัดตูบตัวนั้นมาอันมาที่ว่านอนคนละตูบก็ก็อีเอื้อย
<laughs>
ท่านหมอบ่หายไข้อยู่
รอลุ้นว่า หมอตื่นประมาณจักโมงหมอตื่น
ดึกอยู่ได
เด้อ บางหากมันบ่ได้มันบ่ได้กินนมได้มันหูเมื่อมาน่ะ
เออ
บ่กินจักและมานอนนำแม่ใหญ่นั่นนะหูเมื่อมาน่ะบ่กินนม
แต่ว่า
หูเมื่อมาแล้วก็ลุกเงยเบิ่งแล้วก็นอน
อยาก เออเงยเบิ่งหน้าพ่อแม่แล้วก็นอน
อืม
เงยบ่ก็เห็นพ่อกับแม่แล้วนอนลงได้
อืม โดย อันน่ะกินได้หมอน่ะ
อืม
คันพ่อแม่บ่รู้เมื่อมันก็ท้าวหากินเองมัน
สี่โมงกันสี่โมงแล้วลุกมาแม่ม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 แหละ
โอ้ยจนอยากแจ้งพู้
อืม
โอ้ยอันน่ะกินกลางคืนน่ะกินหลายกว่ากลางเว็นกลางเว็นมันห่วงเล่น กลางคืนน่ะ มื้อละเป็นอยากพอซาวออน
พ่อก็ไปเยื่องท่านได้มา
หมอไปเยื้องบ่
อืม
ได้อยู่คืนนี้น่ะ
ยุคหนึ่ง
มัน มันบ่ค่อยอยากฮ้อน
บ่เมื่อคืนเราไปลงหัวเงี้ยนะให้หน้าประเทศนี่
เออ
มันลม
เดี๋ยวพาเบิ่งทางในพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะได้มาอยู่แล้ว อันนี้ก็มีไพ่อยู่หน่วยหนึ่ง ทางนี้ก็มีไพ่คือกันแต่บ่ได้เปิด มันเป็นไพ่ตาแมวเดี๋ยวเวลาที่ลองเปิดเบิ่ง มันหุ่งส่ำใด อืมมันก็หุ่งอยู่เนาะ นี่พี่น้องเขาเอิ้นว่าไพ่ตาแมว ก็หุ่งอยู่ ทางนี้ยังบ่ได้ติดโซลาร์เซลล์พี่น้องทางหลัง มาแล้วก็สิติดเนาะ ทยอยติดไปเรื่อยๆ ทางพี้ก็คือกัน มาแล้วก็สิติดหมดเลย ติดทุกด้านเลยผมก็เอาลงมาใส่อันหนึ่ง ทั้งหมดมีอยู่สิบ สิบอัน สิบดวง เมือพี่น้อง น้องไก่ก็นอนน่ะ โอ้มาตาเป็นทางปะมืดมืด คันว่าเอาปิ่นไปทางนั้นนำเนาะป้าเนาะ ไปตั้งทางพู้นแล้วก็ปิ่นขึ้นมาทางทางพี่นำ มืดอะลีหลอ เห็นแต่ส่ำค่าโซลาร์เซลล์ก็เลยมาโลด มืดตึ๊บเลยพี่น้องนี่ทางนะมึงเนี่ย มืดขนาดเลยพี่น้อง รถใหญ่เขากลายไปเมื่อกี้นี่พี่น้อง ขี้ฝุ่นตึ๊บเลยลมก็บ่มี คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เขยหล่าด้วยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี